สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมังกร ชาวธาตุดิน ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมนะ ซึ่งมันก็มีตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าตรงแล้วดีอ่ะเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวก จะได้ทำให้ตัวเราอ่ะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงอ่ะเราก็ไม่ดีด้วย อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวลนะคะ สิ่งไหนไม่ดีเราอาจจะได้หาวิธีป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะ Openness ใบที่สองนะคะ Fulfillment แล้วก็ใบที่สามนะคะ Nature ราชินีถือไม้เท้า สี่ไม้เท้า The Fool อัศวินถือดาบ อยู่ High Priestess เจ็ดดาบ เก้าไม้เท้านะคะ สิบดาบ อยู่แฮงแมน แล้วก็สุดท้ายนะคะ หนึ่งไม้เท้า พลังงานโดยรวมนะคะ ไพ่ได้สื่อถึง การได้รับโอกาสที่ดีนะ การมองเห็นลู่ทาง เห็นหนทาง เจอทางสว่างเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จและความสมหวังนะ เป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสดีๆ ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโอกาสทางด้านการงาน ได้งานทำที่ดี หรืองานที่ทำอยู่มีความมั่นคง ทำแล้วเจริญก้าวหน้า หรือได้รับโอกาสทางด้านการศึกษานะคะ มีโอกาสได้เรียนต่อ ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้เพิ่มพูนความรู้ให้มากขึ้น คุณจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนรอบข้าง เห็นลู่ทางนะ เห็นช่องทางในการหารายได้เข้ามา ได้รับกำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัว มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณนับจากเนี้ยจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ใครที่มีเป้าหมายในชีวิตอ่ะก็จงทำมันให้สำเร็จ อย่าได้ละความพยายามโดยเด็ดขาดนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเคยล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ แต่ก็อย่าได้ท้อนะ อย่าได้หมดกำลังใจ ขอให้เราอะมีความพยายาม มีความอดทนต่อไปนะ ความพยายามที่ไหน ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคจากสิ่งแวดล้อมภายนอกที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อเราอยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหา แล้วก็อุปสรรคต่างๆไปได้นะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ก็เปิดมาเป็นไพ่ใบแรกเลยนะ ถ้าชาวราศีมังกรเป็นผู้หญิงนะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เก่งรอบด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านหรืองานนอกบ้าน คุณก็เอาอยู่สามารถทำได้ดี หรืออาจจะหมายถึงผู้หญิงที่สู้ชีวิตนะ ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองมาตลอด ไม่ชอบพึ่งพาใคร มีความอดทนนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ผู้หญิงบางคนนะอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะ เป็นเสาหลักในการหารายได้เข้ามาจุนเจือคนในครอบครัว ก็เป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนสักหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ต้องเหนื่อยกับงานนะ เหนื่อยกับคน ท้อแท้ อาท้อแท้บ้างนะ แต่มันก็อาจจะรู้สึกได้แค่แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวคุณก็สามารถปลุกพลังในตัวคุณให้สู้ต่อไปได้ เพราะว่ามันยังมีภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบอีกเยอะเลยนะ เป็นสิ่งที่ต้องทำอีกมากมาย ถ้าคุณไม่ทำอ่ะก็ไม่มีใครทำได้นะคะ ช่วงนี้ก็อย่าหักโหมทำงานหาเงินมากเกินไป ชาวราศีมังกรควรดูแลสุขภาพของตัวเองบ้างนะ ฟังเสียงร่างกายนะ ฟังเสียงตัวเราด้วยว่าไหวไหมนะ ไม่ไหวก็พักบ้าง จะได้มีแรงทำสิ่งต่างๆในวันต่อไป ชาวราศีมังกรบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ทำอาชีพใหม่ ได้ทำงานที่ใหม่ โยกย้ายที่ทำงาน ย้ายแผนกหรือถ้าใครค้าขายมีร้านค้าเป็นของตัวเองอ่ะ ก็อาจจะมีการโยกย้ายร้านไปขายที่ใหม่ก็ได้ ได้เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะ คนใหม่ๆ เราก็ต้องพยายามปรับตัวให้เร็วที่สุด เรียนรู้ให้ไวนะ และคุณก็ไม่ได้ อ่า ไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปสนใจคำนินทาหรือคำดูถูกต่างๆ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ คำพูดของคนพวกนั้นนะ มันเป็นแค่ลมปากนะ คุณไม่ต้องเอามาคิดเอามาใส่ใจให้มันรกสมองนะ เอาเวลาไปทำมาหากินหาเงินหาทองจะดีกว่านะคะช่วงนี้ทำอะไรต้องพยายามมีสติให้มากๆนะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเลยที่คุณจะต้องจัดการต้องคิดต้องแก้ไขขอให้คุณมีสตินะคะสติจะนำพาให้คุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆแล้วก็ความยากลำบากต่างๆไปได้นะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปเองนะคะขอให้ชาวราศีมังกรนะหมั่นกระทำความดีเอาไว้นะคิดดีทำดีนะคะแล้วความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองให้คุณรอดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆอีกด้วยความดีจะเป็นเกราะคุ้มครองให้คุณปลอดภัยในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันต่อเลยนะคะ การงานของชาวราศีมังกรช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ Judgment เจ้าหญิงถือเหรียญ หนึ่งดาบ อัศวินถือเหรียญ การงานนะคะสำหรับชาวราศีมังกรจากการเปิดไพ่งานของคุณนี่ค่อนข้างมั่นคงดีอยู่นะสวนกระแสกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันงานยังเป็นรายได้หลักแต่การทำงานในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะงานค่อนข้างเยอะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องบริหารจัดการมีหลายๆเรื่องต้องตัดสินใจให้ดีก็ต้องอาศัยประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่คุณมีก็ต้องงัดความรู้ความสามารถออกมาให้หมดนะมีดีอะไรก็ต้องเอาออกมาใช้นะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะไม่ว่าจะมีปัญหาในไม่ว่ามันจะมีปัญหาในรูปแบบไหนเข้ามาเนี่ยคุณก็สามารถรับมือได้เป็นอย่างดีหรือในช่วงที่ผ่านมานะคุณอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคขวากหนามนานับประการแต่นับจากนี้น่าจะเป็นช่วงที่ปัญหาต่างๆกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะโครงการต่างๆหรือสิ่งที่คุณได้ทำค้างไว้อะที่มันไม่เสร็จสักทีนะยังไม่ได้ข้อสรุปก็จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีใครที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารนะขายของกินต่างๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีได้ ได้ยอดขายที่ดีนะโดยเฉพาะถ้าใคร ขายผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยก็จะมียอดขายสูงขึ้นหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับหมอพยาบาลนะงานด้านกฎหมายบัญชีหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับประกันภัยช่วงนี้จะโดดเด่นดีมากๆนะคะเป็นที่ยอมรับได้รับความสำเร็จมีความภาคภูมิใจเป็นช่วงที่การทำงานต้อง ต้องมีการช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณอาจจะต้องไปช่วยเหลืองานคนอื่น หรือคนอื่นอาจจะมาช่วยเหลืองานคุณก็ได้ ก็จะเกิดมิตรภาพที่ดี ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีที่พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ชาวราศีมังกรที่ก่อนหน้านี้นะ ถ้าคุณขยันทำงานมาโดยตลอด หนักเอาเบาสู้ไม่เกี่ยงงาน ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับผลตอบแทนจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันทำงานมาโดยตลอด ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงาน เห็นความตั้งใจของคุณ ความพยายามของคุณจะไม่เสียเปล่านะ ดังนั้นอย่าได้ท้อ หรือหมดกำลังใจในการทำงานนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะ ยิ่งปัญหาเยอะเราก็จะยิ่งเก่งขึ้น ทำงานที่ไหนอ่ะมันก็ต้องเจอปัญหาด้วยกันทุกที่นะคะ จะมากจะน้อยก็ต้องพยายามฝ่าฟันไปให้ได้ ส่วนชาวราศีมังกรนะที่คิดอยากจะหางานทำใหม่นะ อยากหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ ก็สามารถทำได้นะ แต่ก็ให้ได้งานใหม่ทำเสียก่อนนะ อย่าเพิ่งลาออกจากงานเก่าถ้ายังไม่ได้ที่ใหม่นะคะ ให้ที่ใหม่รับเราเข้าทำงานชัวร์ๆก่อนนะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ นักเรียนนักศึกษา ถ้าที่ผ่านมาคุณตั้งใจเรียนมาโดยตลอดทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะ ไม่ขี้เกียจรับรองเลยว่าสอบได้สอบผ่านอย่างแน่นอน ไพ่ Judgment นะคะ ขึ้นมาบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเป็นคนกำหนดนะ เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเอง ถ้าอยากประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน อยากมีอนาคตที่ดี มีงานทำ มีเงินเดือนเยอะๆ ได้รับการยอมรับ มีหน้ามีตาในสังคม คุณก็ต้องขยันเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ สร้างเป้าหมายให้กับตัวเอง พยายามไปให้ถึงฝันนะ ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดอ่ะ ก็ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง ก็ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องไปรู้สึกน้อยอกน้อยใจ เราก็ต้องเพิ่มความพยายามให้มากๆนะ ให้มันรู้ไปว่าเราทำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะคะ คุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อนะคะ ราชินีถือถ้วย Hermit The Star Lover แล้วก็ Devil นะคะ การเงินของชาวราศีมังกรจากการเปิดไพ่ดูแล้วการเงินของคุณเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะ มีใช้มีจ่ายดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้การเงินค่อนข้างสาหัสสากรรจ์อยู่ไม่ใช่น้อยเลย ชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนเงินกันจนเวียนหัวกันเลยทีเดียว แต่ว่าในช่วงนี้คุณสามารถหาเงินได้มากกว่าเดิมนะ นอกจากคุณจะมีรายได้จากงานประจำที่ทำอยู่แล้วอ่ะ คุณจะมีรายได้พิเศษนะคะ ได้เจอลู่ทางในการทำมาหากินอย่างอื่น อาจจะได้รับจ้างทำงานชั่วคราว ทำงานจ็อบเล็กจ็อบน้อย พอมีเงินมาใช้จ่ายได้คล่องมือมากขึ้น มีงานอะไรเข้ามา คุณก็ต้องรีบคว้าเอาไว้นะ ไม่ว่าผลตอบแทนจะมากหรือจะน้อยก็ตาม เราก็ต้องคว้าเอาไว้ก่อนนะ อย่าเกี่ยงเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อะไรที่มันทำแล้วเป็นเงินเป็นทองก็จงทำเลยนะคะ หรือจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานด้วยนะ มาชี้ลู่ทางมาบอกช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้น คนที่ว่างงานไม่มีรายได้อะก็จะมีคนมาชวนให้ไปทำงานด้วยนะคะ มาหางานให้ทำนะ ให้คุณมีรายได้ เข้ามาใช้จ่ายเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์คุณดีมาก แต่ยังไงซะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเงินเข้ามา คุณก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้รอบคอบมากกว่าเดิมด้วยนะ ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันน่ะ เรายังคงต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายอยู่นะคะ อะไรที่เราอยากได้อะ ถ้ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีความจำเป็น ก็ต้องหักห้ามใจนะ เก็บเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจะดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีมังกรต้องระวังการถูกชวนให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆนะ พยายามอย่าเชื่อคนง่าย อย่าโลภนะ เพราะมีเกณฑ์จะเสียเงินโดยใช่เปล่า จะเรียกร้องเอาคืนทีหลังอ่ะก็ยากนะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนเฉยๆนะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เราระวังไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ ด้านโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลนะคะ ถือว่าโดดเด่นใช้ได้เลยทีเดียว คุณจะมีโชคลาภจากงานที่ทำนะ ได้รับโอกาสทางการเงินที่ดี มีโอกาสได้เงินตกค้าง เงินตกเบิก หรือเงินค้างจ่ายอะไรสักอย่างที่คุณต้องได้ เป็นเงินที่คุณรอคอยมานานนะ บางทีเราหมดหวังกับเงินก้อนนี้ไปแล้ว แต่บทจะได้ก็ได้มาอย่างง่ายดาย ของของเรายังไงก็เป็นของเรานะ ส่วนด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ ประตูดวงประตูโชคลาภได้เปิดแล้วนะ เลขนำโชคก็จะมาจากผู้คำบอดในวงการเสี่ยงโชค คุณซื้อตามเขาก็จะเกิดความโชคดี รับทรัพย์รับโชคได้เหมือนกัน ถ้าโชคดีได้เงินมาก็แบ่งเงินไปทำบุญทำทาน เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ รวมถึงโชคลาภต่างๆ ให้เข้าหาตัวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักกันต่อ Wheel of Fortune สิบถ้วยนะคะ Temperance The World สี่ถ้วย ความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่รัก มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วของชาวราศีมังกร ช่วงนี้คู่รักรักกันดีมากๆนะไพ่ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะคะ คู่รักยิ่งคบกันนานเท่าไหร่ก็จะทำให้รักกันมากขึ้นเท่านั้นนะต่างดูแลเอาใจใส่กันและกันเป็นอย่างดี คุณทั้งคู่ก็พยายามปรับตัวปรับนิสัย ปรับให้เข้ากันมากที่สุด บางคู่ที่คบกันมานาน อาจจะเริ่มมีการพูดคุยถึงเรื่องการสร้างครอบครัวร่วมกัน อยากมีอนาคตที่ดีต่อกันในวันข้างหน้า เป็นการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ หรือคู่ไหนที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานนะ ก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้กันและกันไปก่อน มีความรักต่อกันนะมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่บางทีก็อย่าเพิ่งไปรีบร้อนหรือไปเร่งสถานะเพราะอาจจะทำให้คู่รักรู้สึกอึดอัดใจต่อกันได้ เขาจะกดดันนะ และอาจจะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ต้องเลิกกัน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีที่สุดนะ ถ้าคุณสองคนเป็นคู่ที่ใช่ต่อกัน ก็จะยังรักกันต่อไปได้นะ มีความสุขด้วยกันในอนาคต แต่ถ้าไม่ใช่ มันก็จะมีเหตุให้ต้องจากกันอยู่ดีนะ ช่วงนี้คู่รักต้องหมั่นเติมความหวานให้กันบ้างนะคะ อย่าทำให้ความรักคุณสองคนน่ะมันจืดจางโดยเด็ดขาดพูดให้กำลังใจกันสักหน่อยนะ แล้วก็บางทีก็อย่าเอาปัญหารอบตัวมาเป็นอุปสรรคในการคบกัน ขอให้คุณสองคนนะมีความมั่นคงต่อกัน รับรองเลยว่าจะสามารถคบกันได้ต่อไปนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดชาวราศีมังกร มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจด้วย มันจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณสองคนได้เจอกันได้มาทำความรู้จักกันนะ บางคนอาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียล ในรูปแบบต่างๆ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันนะ แต่ระยะทางที่ห่างไกลก็ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคุณเลย มีเกณฑ์ได้พบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยนะ หรือคนที่อยู่แดนไกลนะคะ ไม่มีวันไหนที่คุณสองคนจะไม่แชทหากันเลย คุยกันทุกวันนะ อาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะคบหากันได้อยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถเดินทางมาหากันได้ด้วยปัญหาวิกฤตโรคระบาดที่มันเกิดขึ้น ก็เป็นช่วงที่ความรักของคนโสดชาวราศีมังกรค่อนข้างโดดเด่นดีทีเดียว ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะว่าคุณจะเปิดใจรับรักกับความรักในครั้งนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะแค่คุยเล่นๆกันไปก่อนนะ ยังไม่อยากจริงจัง คือตัวคุณก็ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่มั่นใจกับความรักที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ หรืออาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างกำลังระวังเนื้อระวังตัวกันอยู่ก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆคุยค่อยๆคบกันไปยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรก็ได้นะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีที่สุดนะคะ เรื่องความรักบางทีเราก็อย่าไปรีบร้อนนะ ค่อยๆคบ ค่อยๆคุยกันไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีมังกร เมจิเชียนนะคะ แปดไม้เท้า เจ้าหญิงถือไม้เท้า จากการเปิดไพ่นะคะ ชาวราศีมังกร คุณน่าจะเป็นคนที่แข็งแรงดีทีเดียวนะ ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรรุนแรง ถ้าจะเจ็บป่วยบ้างอ่ะก็ไม่ได้หนักหนาอะไร อาจจะมีเป็นหวัดไม่สบายนะ ตัวร้อนไอจาม กินยาพักผ่อนให้เพียงพอเดี๋ยวก็หายนะคะ แต่ยังไงซะก็อย่าชะล่าใจโดยเด็ดขาดนะ ยิ่งตอนนี้เราก็มีปัญหาเรื่องโรคระบาดเกิดขึ้นด้วย ยังไงก็ต้องระวังตัวเองให้ดี มีเวลาว่างก็ออกกำลังกายบ้างนะ ถ้าไม่สะดวกไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ เราก็ออกกำลังกายภายในห้องก็ได้นะ เปิดเพลงเต้นอาราบิกแกว่งแขน เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะ โดยเฉพาะคนที่ work from home อยู่ที่บ้านก็ขยับร่างกายบ้างนะ อย่ามัวนั่งทำงานหน้าจอจนเพลิน อาจจะทำให้เราปวดเอวปวดหลังได้ แล้วก็ช่วงนี้พยายามอย่าเครียดนะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายอ่อนแอไม่สบายได้ง่าย พยายามปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่ได้ดังใจบ้างนะ จะได้ไม่เครียด แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย และคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน และหลังจากที่ทุกคนได้รับชมรับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว อาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะว่าการทำนายมันจะตรงกับทุกๆคน แต่อาจารย์หวังอยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกดีๆนะ ได้รับพลังงานบวกกลับไป เพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตต่อไป สู้ๆนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราต้องสู้กันต่อไปนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกร พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ และเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ